นมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อม จึงมีแด่พระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ข้อคิด ก่อนนิทรา ในค่ำคืนวันนี้ ก็มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งเป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันศีล อย่างที่ได้พูดไปวันพระก่อนแล้วนะ แต่วันนี้จะมาพูดถึง เรื่องของ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เป็นต้น ซึ่งเป็นบทสวดในสังฆคุณ คือคุณของพระสงฆ์ แต่อย่างไรก็ตาม จะมาพูดถึงเรื่องของพระสงฆ์ ให้ญาติโยมได้เข้าใจ ว่าพระสงฆ์นั้นคืออะไร พระสงฆ์ก็คือสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทีนี้แบ่งเป็นสองประเภท ที่หนึ่ง เรียกว่า สมมติสงฆ์ สอง อริยสงฆ์นะ จึงแตกต่างกัน สมมติสงฆ์ ก็คือพระสงฆ์ที่บวชมาแล้ว ถูกต้องตามพระธรรมวินัย แต่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นสมมติสงฆ์ ส่วนอริยสงฆ์ ก็ได้แก่ ผู้ที่บวชมาแล้ว และปฏิบัติธรรม จนได้ถึง มรรคสี่ผลสี่ อย่างใดอย่างหนึ่ง จึงเป็น อริยสงฆ์ อย่างที่เราสวดพระสังฆคุณ บทหนึ่งว่า คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษนะ หมายถึงอะไร บางคนก็สวดจนคล่อง แต่ไม่เข้าใจความหมายตรงนี้ ว่าคู่แห่งบุรุษสี่คู่นั้นคืออะไร นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษนั้นคืออะไร ฉะนั้นวันนี้จึงจะ ขยายข้อความเหล่านี้เล็กน้อย ให้ท่านได้ยินได้ฟังได้เข้าใจ ตามหลักที่ได้ศึกษาและปฏิบัติมา เราต้องรู้จักว่า บุรุษสี่คู่คืออะไร <coughs> รวมกัน ก็เป็นแปดคืออะไร แต่ตรงนี้ก่อนนะ คือเกี่ยวกับของ อริยบุคคลแปด มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เนี่ย มรรคสี่ผลสี่เนี่ยคือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษแปดบุรุษ มรรคสี่คืออะไร หนึ่ง โสดาปัตติมรรค สองสกทาคามิมรรค สามอนาคามิมรรค และสี่อรหัตมรรค แล้วผลสี่ล่ะ โสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตผล นี่คือมรรคสี่และผลสี่ เป็นคู่กัน มรรคก็มี อ่า เรียกโสดาก็มีสองสกทาคามีก็มีสองอนาคามีก็มีสองอรหันต์ก็มีสอง โสดาก็คือโสดาปัตติมรรค และโสดาปัตติผล สกทาคามีก็มีสกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคาก็มีอนาคามิมรรคอนาคามิผล อรหันต์ก็มี อรหันตมรรคอรหัตผล เนี่ยมีมรรคสี่ผลสี่ ถ้าใคร ยังไม่ได้มรรคสี่ผลสี่ ยังเป็นสมมุติสงฆ์ ถ้าบุคคลใดปฏิบัติธรรมได้แต่โสดาบันเป็นต้นไป อันนี้เป็น อริยบุคคล แต่ถ้ายังไม่ได้เป็นโสดาบันนี่ยังเป็นปุถุชนคือผู้ที่ยัง แน่นหนาด้วยกิเลสนะขออภัย แน่นหนาไปด้วยกิเลส ยังต้อง เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ยังเกิดอีกตายอีกเกิดอีกตายอีก ตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ ได้ตรัสรู้ใหม่ๆ พระองค์ได้ตรวจดูแล้วว่า เมื่อเรายังไม่พบญาณ เราได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ คือพระองค์ตรัสอย่างนี้ ญาณนี่ก็คือมรรค สี่ผลสี่นี่แหละ เมื่อพระองค์ยังไม่ได้บรรลุ พระองค์ก็เหมือนพวกเรานี่แหละ เกิดตายตายเกิดเกิดตายตายเกิด ก่อนที่พระพุทธองค์จะลงมา ประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ก็เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดุสิต ก่อนที่จะไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต พระองค์ก็เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร เนี่ย พระองค์ระลึกชาติได้ ร้อยชาติหมื่นชาติแสนชาติอสงไขยกับกันนึกได้หมด เห็นว่า ทุกขาชาติปุณณปุณณัง การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ล่ำไป พระพุทธเจ้า แสวงหาทางไม่ให้เกิด จึงได้บำเพ็ญจนได้บรรลุมรรคผลนิพพาน จึงตัดคำว่าเกิดแล้วความแก่ความเจ็บความตายก็อาศัยอยู่ไม่ได้ เพราะไม่มีการเกิดอีกแล้ว แม้แต่ที่พระองค์ได้ทรง พระดำรัสตรัสขึ้นวันที่ทรงประสูติว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปจะไม่มีอีกแล้วนี่พระองค์ได้ตรัสอย่างนี้ นี่แปลเป็นภาษาไทยแล้ว ฉะนั้นน่ะคนเรา ไม่อยากเกิดก็ต้องเกิด ไม่อยากตายก็ต้องตาย แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากตายเราก็ไม่ต้องเกิด แต่เราก็ต้องเกิดเพราะเรายังมีกิเลสตัณหาอยู่ ไม่มีใครไม่มีกิเลสตัณหาคนที่ไม่มีกิเลสตัณหา ก็ได้แก่พระอรหันต์เท่านั้นเอง ถ้าหากว่าใครบำเพ็ญ เพียร จนได้บรรลุโสดา ปฏิมรรคโสดาปฏิผล แต่ยังไม่ถึงอรหันต์ การเวียนว่ายตายเกิดก็ยังมีอยู่ ยังต้องเกิดต้องตายแน่นอน แต่ไม่เกินเจ็ดชาติจะต้องได้ถึงอรหันต์แน่นอน อาจจะสามชาติสองชาติก็แล้วแต่ ถ้าใครบำเพ็ญจนถึงสกทาคามิมรรคสกทาคามิผล ขั้นตายไป ก็จะต้องเวียนเกิดเวียนตายอีกไม่เกินสามชาติก็จะเข้าสู่นิพพาน ถ้าใครบำเพ็ญบรรลุจนถึงอนาคามิผล การเกิดการตายก็ยังมีอีกแต่ไม่เกินหนึ่งชาติ แต่ชาติที่เกิดนั้นไม่ได้เกิดในเทวโลก ไม่ได้เกิดในมนุษย์โลกไม่ได้เกิดในอบายภูมิ แต่ไปเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสห้า อวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฐา ทั้งห้าเนี่ยเป็นที่อยู่ของพระอนาคามี และท่านก็จะได้บรรลุที่นั่นอรหันต์ที่นั่น นิพพานที่นั่น และถ้าหากว่า ใครบรรลุอรหันต์แล้ว ก็จะไม่มีคำว่าเกิดอีกต่อไป จบสิ้นเหมือนกับพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และสาวกทั้งหลายที่ได้ บรรลุ ตรัสรู้ ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์อันนั้นก็จะ สิ้นสุดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ฉะนั้นพระสงฆ์ที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ย เราเห็นเป็นสมมุติสงฆ์ แต่เราไม่รู้ว่าภายในของสมมุติสงฆ์บางองค์บางท่าน อาจจะเป็นอริยสงฆ์ไปแล้วก็ได้เพราะท่านก็ไม่ได้พูดว่าฉันเป็นพระอริยบุคคลนะไม่ได้พูด ไม่ได้บอกใครว่าบรรลุ แต่เราเห็นท่านบางทีอาจจะมีกิริยาอาจจะไม่เรียบร้อยแต่ว่า เป็นอุปนิสัยวาสนาของตนอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าท่านถึงแล้วซึ่งมรรคผลนิพพาน นั่นแหละเราจึงมองพระสงฆ์ทั่วไป มองเป็นสมมุติสงฆ์อยู่แต่อย่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นเสมอไป บางทีคำว่าอริยสงฆ์ก็ซ่อนอยู่ตรงนั้นแหละ ท่านบรรลุท่านไม่ได้บอกใคร ฉะนั้น จึงเล่าให้ฟังว่าที่เราได้กล่าวถึงพระสังฆคุณคุณของพระสงฆ์เนี่ย ไม่ได้หมายถึงสมมุติสงฆ์นะ หมายถึงอริยสงฆ์ คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเห็นไหม นั่นแหละคือสงฆ์สาวกพระพุทธเจ้า ได้แก่คนที่ถึงมรรคสี่ผลสี่ เนี่ยจึงให้เข้าใจความหมายคำว่าพระสงฆ์ มีอยู่สองประเภท ประเภทหนึ่งเรียกว่า สมมุติสงฆ์คือบวชมาแล้วถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย แต่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอะไร เป็นสมมุติสงฆ์ ส่วนใครที่บำเพ็ญจนได้บรรลุ ตั้งแต่โสดาปัตติมรรคเป็นต้นไปจนถึงอรหัตผล บุคคลนั้นเป็นอริยสงฆ์ พระสงฆ์ผู้ประเสริฐ อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่า นาที่ดีอย่างเพลงเขาว่านาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี ถ้า ข้าวปลูกไม่ดีก็จะเสียที่นา เพลงเขาว่าไว้อย่างนั้น ฉะนั้นพระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญ ใครหว่านพืชก็หวังได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นอริยสงฆ์ ใครทำบุญแล้วก็ได้บุญเยอะ เนี่ยเรียกว่า สมมุติสงฆ์และอริยสงฆ์แตกต่างกันอย่างนี้ ฉะนั้นพระสงฆ์ทั่วไปนี่ เรายังไม่รู้ว่าท่านบรรลุหรือไม่บรรลุ ท่านไม่ได้บอกว่าบรรลุ ฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าพระสงฆ์ทั่วไปเป็นสมมุติสงฆ์หมดไม่ใช่ บางทีคำว่าอริยสงฆ์ก็ซ่อนอยู่ภายในที่ท่านไม่ ไม่ได้ บอกกล่าวใคร จึงได้อธิบายข้อความวันนี้ในค่ำคืนวันนี้ว่า คำว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วนะ พระสงฆ์แบบไหน หมายถึงพระสงฆ์ที่ท่านได้บรรลุ ซึ่งมรรคผลนิพพานแล้ว ท่านจึงเป็น อริยสงฆ์ เป็นสงฆ์ผู้ประเสริฐ นะคิดว่าคงจะไม่ยากที่จะเข้าใจนะ เราจะ เป็นพระสงฆ์ที่จริงหรือไม่จริงหรือว่าเป็นพระปลอมอะไรก็มีเยอะแยะตัวเนี้ย ห่มผ้าเหมือนกับพระทั่วไป เรียบร้อยดีแต่ที่ไหนได้ เป็นพระปลอมก็มี ไปหาเรี่ยวไรเงินของต่างๆนี่ไม่ใช่พระสงฆ์ ไม่ใช่สมมุติสงฆ์ด้วย และไม่ใช่อริยสงฆ์ด้วย นะจึงขอฝากเอาไว้ นะให้เข้าใจเกี่ยวกับความหมายของคำว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า คือใคร ก็ได้แก่พระสงฆ์สองประการคือ สมมุติสงฆ์และอริยสงฆ์ วันนี้ก็เลยได้ ขยายความเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติตรงแล้วปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ อันนี้คือพระสงฆ์ วันนี้จึงได้ อธิบายเพียงเท่านี้ก็หวังว่า ข้อคิดก่อนนิทานในค่ำคืนวันนี้จะมีประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อย ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดแก่ท่านผู้ฟังผู้ชม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร